ขอเจริญพรท่านผู้รับชม รายการทุกท่านเบื้องต้นก็ต้องขออนุโมทนาทาง ผู้ผลิตนะเจริญพรที่ได้มากราบนมัสการพระแล้วก็ยังมีใจนึกถึงสังคมว่าอยากให้ญาติโยมชาวไทยได้รับฟังข้อคิดเป็นธรรมะเพื่อสู้กับภัย COVID-19 เบื้องต้นอาตมาก็คงยกเอาพระพุทธพจน์ที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าสติสัพพะปัตถิยาจำปรารถนาสติในที่ทั้งปวงเบื้องต้นชวนญาติโยมตั้งสติก่อนไม่ว่าจะเรื่องโควิดหรือเรื่องอื่นๆก็ตามทีถ้ามีสติโอกาสที่เราจะตั้งหลักและสตาร์ททำในเรื่องที่เหมาะที่ควรที่ ถูกกับจังหวะเวลาก็จะมีสูง อันที่สองก็เป็นพุทธพจน์ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ที่พระเจ้าตรัสว่าสติมัตโทสทาพัทธังคนมีสติโชคดีทุกเมื่อ คนที่มีสตินั้นก็มีโอกาสที่จะเห็นโอกาสในวิกฤตแล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ฉันก็ชวนโยม มีสติจะได้ใช้ปัญญาตัวเองเปลี่ยนปัญหาให้เป็นอุปกรณ์ในการพัฒนาชีวิตและสังคมต่อไป สุดท้ายอาตมาก็จะขอให้กำลังใจผ่านเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีพระรูปหนึ่งท่านชื่อปุณณะเจริญพรท่านอยากจะกลับไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านตัวเองแล้วก็กลับไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่หมู่บ้านท่านชื่อสุนาปรันตปะชนบท พอไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ตรัสถามว่าปุณณะเธอคิดดีแล้วเหรอจะกลับไป เผยแผ่ศาสนาที่หมู่บ้านเกิดเธอเนี่ย ที่บ้านเกิดเธอเนี่ยคนขึ้นชื่อเรื่องโหดร้าย ถ้าเกิดว่าเธอไปแสดงธรรมอยู่ดีแล้วเขาด่าว่าเธอขึ้นมาเธอจะทำยังไง พระปุณณะก็ทูลว่าถ้าเขาด่าข้าพระเจ้าก็ดีแล้วพระเจ้าข้าดีกว่าเอาหินขว้าง ด่าเนี่ยแค่เจ็บใจไม่เจ็บตัวดีกว่าเอาหินขว้างหัวเยอะเลยพระเจ้าก็ตรัสถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดเขาเอาหินขว้างหัวเธอละปุณณะเธอจะทำยังไง พระปุณณะก็ทูลว่าเอาหินขว้างหัวก็ดีกว่าเอาไม้ฟาดพระเจ้าค่ะหินขว้างอาจจะพอหลบทันไม้ฟาดหลบลำบากหน่อยพระเจ้าก็ตรัสถามต่ออีกปุณณะแล้วถ้าเกิดเขาเอาไม้ฟาดเธอล่ะเธอจะทำยังไงไม้ฟาดก็ดีพระเจ้าค่ะดีกว่าเอามีดฟัน พระเจ้าก็ตรัสถามต่ออีกแล้วถ้าเขาเอามีดฟันเธอล่ะเธอจะทำยังไง มีดฟันก็ดีพระเจ้าค่ะดีกว่าฆ่าข้าพระองค์ให้ตาย ถึงคำถามสำคัญพระเจ้าตรัสถามต่อเลยปุณณะแล้วถ้าเกิดเขาฆ่าเธอให้ตายขึ้นมาจริงๆล่ะเธอจะทำยังไง พระปุณณะก็ทูลว่าถ้าเขาฆ่าข้าพระองค์ให้ตายก็ดีพระเจ้าข้าคนบางคนในโลกนี้บางคนต้องพยายามฆ่าตัวตายข้าพระองค์อยู่เฉยๆก็มีคนมาฆ่าให้ ที่อาตมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าจะชวนโยมเห็นว่าโอ้มีคนมาฆ่าดีกว่าฆ่าตัวตายไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดแต่อาตมากำลังจะชวนว่า ถ้าว่าตามสิ่งที่ปุณณะทูลตอบพระเจ้า พอพระปุณณะทูลเสร็จพระเจ้าตรัสสาธุการสามครั้งเลยบอกดีแล้วปุณณะดีแล้วปุณณะดีแล้วปุณณะถ้าคิดอย่างนี้เธอไปปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนก็ได้ ถ้าไม่ว่าในที่นั้นจะโหดร้ายจะลำบากแค่ไหนแต่ถ้ารู้จักคิดแบบนี้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันดีกว่าเสมอ เรามองเลือกมองโลกในแง่ดี ถ้าโยมคิดได้อย่างที่พระปุณณะตอบพระเจ้าเนี้ยโอกาสที่โยมจะมีกำลังใจสู้ก็จะมีฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าโยมจะทุกข์ยากลำบากยังไงแต่ถ้ายังโยมโยมยังหายใจอยู่โยมยังมีสายตามีหูที่ได้ฟังอาตมาที่กำลังพูดอยู่นี้แสดงว่าโยมยังโชคดีกว่าหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้ยินเสียงไม่มีโอกาสจะได้ฟังไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะเข้าถึงการดูช่อง YouTube ดีๆอย่างช่องนี้ฉะนั้นถ้าตั้งหลักได้อย่างนี้ไม่ว่าโยมเจอปัญหาอะไรขอให้มองแบบที่ทางพระบอกว่ามองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงมองโลกให้มองต่ำก็หมายความว่าในทางโลกถ้าโยมเที่ยวเปรียบเทียบกับคนที่เขารวยกว่ามีการงานดีกว่าสุขภาพดีกว่าโยมก็จะทุกข์ใจฉะนั้นมองโลกให้มองต่ำคือมองให้เห็นว่าคนที่เขาลำบากเขาเดือดร้อนกว่าเราวันนี้หลายประเทศยังเดือดร้อนกว่าเรามากมายนะ เราเป็นอันดับสองของโลกในการต่อสู้กับโควิดและคนไทยสามัคคีเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหานี้แม้กระทั่งพระก็ยังไปช่วย มองธรรมให้มองสูงก็คือว่าในส่วนของการตั้งใจทำคุณงามความดีมีคนที่เขาทำได้ดีกว่าเราขอให้มองสูงดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วทำให้ได้ดีอย่างที่เขาทำฉะนั้นวันนี้ถ้าโยมกำลังทุกข์ใจว่า ไม่มีกำลังเรี่ยวแรงขอให้มองทันทีอย่างน้อยดีใจว่าอย่างน้อยวันนี้ถ้าโยมได้ดูโยมยังหายใจอยู่และเมื่อยังหายใจโยมมีโอกาสจะสู้ขอให้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและตั้งใจมีมีความตั้งใจที่ดีแล้วก็ทำตามความตั้งใจนั้นถ้าหากคิดอะไรไม่ออกมาที่วัดได้เจ้าพรโยมจะได้แสงแสงสว่างแห่งปัญญาสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดจะกัดแต่หมาฉันขอโยมมีสติในการต่อสู้กับโควิดและพัฒนาชีวิตให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญ